สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนตุลาคม 2565 ของชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรก็มาฟังได้เหมือนกันนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยว่าชีวิตของคุณนะคะ แต่ละด้านเนี่ยนะ ชีวิตจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ Nine of Swords นะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีมังกร ช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะ ในหัวคุณเนี่ยมันจะมีแต่เรื่องเก่าๆ เรื่องในอดีตหรืออาจจะเป็นเรื่องปัจจุบันก็ได้นะ คือมันวิ่งวนไปมาอยู่อะนะ ดูว่าท่าทางคุณจะมีเรื่องต้องคิดเยอะอะไรเยอะนะคะ แล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ยเข้ามาแบบถาโถมมากๆ แต่บางครั้งก็ต้องบอกนะว่าเรื่องที่คุณคิดอะไรอยู่เนี่ยนะ อาจจะเป็นอะไรที่คุณคิดมากเกินไปหรือเปล่า คือปัญหาบางอย่างอ่ะมันยังมาไม่ถึงเลย แต่คุณคิดล่วงหน้าไปแล้วอะไรไปแล้ว ไม่ได้คิดแบบวางแผนด้วยนะ เป็นการคิดลักษณะความของการแบบหมกมุ่นในความทุกข์นะคะ ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะ สุขภาพไม่ค่อยดีนัก อาจจะมีสาเหตุมาจากเรื่องของความเครียดนะคะ อาการนอนแบบไม่ค่อยพอหรือว่าพักผ่อนอย่างไม่มีคุณภาพก็ได้นะ ดูแลสุขภาพใจแล้วก็ร่างกายนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ เรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ Eight of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่าเรื่องเงินเรื่องทองชาวราศีมังกรจริงๆก็มีงานเข้ามามีเงินเข้ามามาอยู่เรื่อยๆด้วย ยิ่งโดยเฉพาะถ้าหากว่าใครที่มี skill มีทักษะพิเศษ หรือว่าเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษเนี่ย ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาจ้างงาน อาจจะมาทั้งในรูปแบบของการจ้างเป็น outsource นะคะ หรือว่าจ้างเป็นแบบที่ปรึกษาหรือบางทีมาขอซื้อตัวคุณไปทำงานด้วยเลยอะไรเงี้ย ก็มีเกณฑ์ด้วยเหมือนกันนะคะนะ แต่ช่วงนี้ด้วยความที่ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบเป็นเงินเป็นทองอะเนอะบางทีก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายบ้าง บางคนอาจจะมีอาการประเภทที่แบบออฟฟิศซินโดรมนะคะ ปวดแขนคอบ่าไหล่นะคะ หรือว่าช่วงหลังช่วงข้ออะไรต่างๆได้ง่ายนะคะ ก็พยายามลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายหรือว่าเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะคะ ยืดเส้นบ้างนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหัชชะนะคะ The Hermit นะ เพื่อนฝูงครอบครัวคนใกล้ชิดนะคะ ที่เคยไปมาหาสู่กันช่วงนี้อาจจะเงียบๆไปนะคะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างก็ไปมีชีวิตของตัวเอง จริงๆแล้วคุณเองก็ไม่ค่อยจะอยากเจอหน้าใครสักเท่าไหร่หรอก ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ชาวราศีมังกรดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวเสาร์ช่วงนี้ดาวเสาร์ก็ยังคงเดินหน้าถอยหลังอยู่ในภพตนุนะคะ เรื่องของตัวเองแหละ คุณก็จะหมกมุ่นครุ่นคิดแต่กับเรื่องของตัวเองนะคะ บางทีก็คิดย้ำไปย้ำมา ย้ำคิดย้ำทำอยู่เหมือนกันนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ Four of Wands นะคะอาจารย์มองว่าเรื่องภายในบ้านไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนักนะคะถ้าหากว่าคุณไม่ได้มีแผนจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะแต่ก็จะมีบางคนเหมือนกันที่อาจจะมีแผนในเรื่องของการอยากจะหาที่อยู่ใหม่ปรับปรุงบ้านปรับปรุงห้องคอนโดนะคะหรือว่าเอารถไปเข้าศูนย์นะคะนะเป็นการลักษณะของการปรับปรุงหรือว่าทำให้ดีขึ้นนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีการแบบคุยกับแฟนว่าจะขยับขยายครอบครัวนะอาจจะย้ายออกไปอยู่เองอะไรเองซื้อบ้านใหม่ด้วยกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ Nine of Cups นะคะช่วงนี้ใครมี ลูกหลานนะคะหรือว่าใครที่เลี้ยงสัตว์ไว้ช่วงนี้ก็จะอ้วนง่ายนะกินเก่งอะไรเก่งแล้วก็ไม่ค่อยออกกำลังกายสักเท่าไหร่นะคะก็จริงๆอ้วนขึ้นแข็งแรงขึ้นมันก็ควรจะไปด้วยกันนะเนอะถ้าหากว่ารู้สึกว่าเขาอ้วนไปแล้วหรือว่าเดี๋ยวน้ำหนักจะเกินเรื่องระวังเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องของ ความสวยความงามอะไรใดๆก็นะพากันไปออกกำลังกายดูแลร่างกายกันนิดหนึ่งนะคะ ใครที่มีลูกน้องนะคะช่วงนี้ดูเหมือนว่าเขาจะรักสบายมากไปหน่อยนะคะคุณอาจจะต้องกระตุ้นเขาบ้างอะไรเขาบ้างนะคะ สำหรับไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ไพ่ Strength นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้มันจะมีปัญหาเข้ามาเรียกว่า นอกจากหลายอย่างแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ๆให้คุณต้องใช้ สติปัญญาในเรื่องของการต้องแก้ไขด้วยนะคะคุณมีรายได้เข้ามาค่อนข้างเยอะแต่ว่าเรื่องของรายจ่ายหรือว่าเรื่องของรอยรั่วนะคะก็ยังคงมีอยู่เหมือนกันแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นรายจ่ายก้อนใหญ่ด้วยนะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะบริวารอาจจะทำให้คุณเสียเงินได้นะช่วงนี้ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ The Emperor นะอาจารย์มองว่าถ้าหากว่าเป็นคนโสดคุณจะมีโอกาสได้ทำความรู้จักได้เริ่มต้นคุยกับใครบางคนที่นะอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือว่าคนไกลหรือว่าคนที่เขามีเรากับเขามีทัศนคตินะคะหรือว่ามีเรื่องของแบบวัยวุฒิคุณวุฒิอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างจากเราเนี่ยมากๆนะคะนะ แล้วก็ความสัมพันธ์มีโอกาสเกิดความจริงจังขึ้นมาได้นะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วมองว่าเรื่องของความรักเนี่ยช่วงนี้แฟนจะค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะคือเขาจะถือแบบความคิดความเห็นของตัวเองเป็นใหญ่บางทีก็อาจจะไม่ค่อยได้ฟังคุณสักเท่าไหร่นักหรือบางคนนะคะมีเกณฑ์ว่าแฟนคุณอาจจะไม่ค่อยอยู่นะมีการเดินทางไกลไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดไปนานๆไปเรื่องงานอะไรประมาณนี้แล้วบางคนแฟนคุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรพวกนี้ขึ้นมาด้วย สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ The Emperor นะก็ถ้าใครคุยกับต่างชาติอะไรพวกนี้อยู่ช่วงนี้คุณคงจะ control เรื่องของความสัมพันธ์ไม่ค่อยได้เหมือนเขาจะเป็นตัวนำนะคะแล้วคุณจะเป็นตัวรองอะนะคะอะไรหลายๆอย่างเรื่องของตารางเวลาก็ดีเรื่องของความสัมพันธ์อะไรก็ดีเนี่ยนะคะคุณอาจจะต้องแบบยอมให้เขาไปซะทุกอย่างเลยอะคือไพ่มันเป็น Emperor แบบนี้คุณไม่มีทางที่จะแบบไปขัดอำนาจเขาได้อะยิ่งถ้าหากว่าคุณชอบเขามากกว่าหรือมีใจให้เขามากกว่าเงี้ยก็บอกได้เลยว่าคุณคงจะเป็นรองเขา <laughs> นะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ Ace of Swords นะคะอาจารย์มองว่าเรื่องของสุขภาพร่างกาย ระวังอาการปวดหัวนะคะหรือว่าการเจ็บป่วยจากการใช้ความคิดมากเกินไปใช้สมองมากเกินไปนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆพวกแบบ มีดทำครัวของใช้ใกล้มือนะคะหรือว่าบางคนที่แบบว่ามันเล่นแผลงๆนะเอาของมีคมของอันตรายมาแกว่งๆใกล้ตัวก็อยู่ห่างๆหน่อยมีโอกาสโดนลูกหลงได้ง่ายๆนะคะ ใครที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงช่วงนี้อาจจะมีอาการกำเริบขึ้นมาได้นะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ธาตุลมนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีอาการแบบหน้ามืดวิงเวียนศีรษะบ้านหมุนนะคะในช่วงนี้ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะ Two of Cups นะคะชาวราศีมังกรบางคนคุณจะมีผู้ใหญ่มาชอบแถมเป็นผู้ใหญ่ชนิดที่เคยนับหน้าถือตาเคยแบบมีความเคารพนับถืออะไรกันมาก่อนเขาจะเริ่มมีแสดงท่าทีอะไรบางอย่างที่แบบแหมเอ็นดูคุณมากเป็นพิเศษเลยว่ะนะคะแต่ก็ต้องระวังให้ดีว่าผู้ใหญ่คนนี้เขาก็เหมือนแบบว่าโยนหินถามทางอะนะถ้า โยนหินมาแล้วเราดันเสือกรับด้วยเขาก็ได้กินของฟรีนะก็แล้วแต่คุณนะคะว่าคุณจะมีใจให้เขาหรืออะไรยังไงนี่เลือกเอาเองนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงาน Five of Pentacles นะคะชาวราศีมังกรงานเยอะงานเข้าก็จริงนะคะแต่ว่าก็จะมีเกณฑ์เหมือนกันที่คุณอาจจะได้ทำงานฟรีนะคะหรือว่างานบางงานคุณอาจจะต้องแถมไปให้เขาเยอะมากแถมไปให้เขาซะจนบางทีคุณแบบโอ้ฉันเหลือกำไรบ้างหรือเปล่าเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วบางคนนะคะต่อให้เป็นงานบริษัทเขาก็จะถูกแบบขอให้ช่วยทำ OT หรือว่าขอให้มาช่วยงานแบบในวันหยุดนะคะหรือบางทีขอให้เดินทางไปต่างจังหวัดแต่ไม่ช่วยค่ารถไม่ช่วยค่าที่พักอะไรประมาณนี้นะคะคุณจะรู้สึกคุณขาดทุนจังเลยนี่เราแบบต้องควักทุนตัวเองให้บริษัทหรือเปล่าวะนะคะส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นฟรีแลนซ์นะคะก่อนจะลงทุนกับอุปกรณ์กับการแบบจ่ายค่าอะไรใดๆนะคะช่วงนี้ดูทิศดูทางลมให้ดีๆนะคะจะตุนของจะตุนสต็อกอะไรใดๆนะคะช่วงนี้ก็เตือนไว้เลยว่ามันมีโอกาสขาดทุนได้สูงนะคะ5เหรียญแบบนี้นะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพลาภะนะคะ Queen of Swords นะคะ โชคลาภยังไม่เห็นนะคะถ้ามันจะมีอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งก็จะมีมาจากเรื่องของสติปัญญาของตัวคุณเองนะคะเช่นคุณอาจจะเข้าไปแก้ปัญหาอะไรให้ใครบางอย่างแล้วคุณก็ได้อะไรดีๆจากเขาเป็นการตอบแทนนะคะใช่ได้ช่องทางทำมาหากินหรือว่าเขายกกระเช้ามาฝากเขามีอะไรมาขอบคุณ thank you เราอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุดท้ายนะคะ Emperor ขออภัยค่ะ Empress นะคะ ชาวราศีมังกรช่วงนี้นะคะระวังโรคแอบแฝงอะไรใดๆทั้งหลายด้วยโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ โรคไขมัน นะคะ อาจจะเป็นแบบไขมันสูง ความดันโลหิตสูง น้ำตาลสูงอยู่หรือเปล่านะคะ ไม่ว่าคุณจะมีรูปร่างแบบไหนก็ตามทีนะคะ คุณอาจจะมีอาการพวกโรค NCD อะไรเหล่านี้นะคะ แฝงอยู่ในตัวด้วยก็ได้นะคะ คุณชาวมังกรจริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยคุณก็คิด เรื่องบางเรื่องเนี่ยนะคะ วกวนวนไปวนมามากเกินไป จริงๆแล้วปัญหาหลายอย่างเลยนะ ช่วงนี้จะมีผู้ใหญ่เพศหญิงอยู่คนหนึ่งอะที่เขามาให้ความช่วยเหลือคุณในหลายๆด้านนะคะ หรือว่าถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรไม่รู้จะแก้ยังไง ลองปรึกษากับแม่ย่าป้ายายพี่สาวนะคะ หรือว่ารุ่นพี่ที่เราเคารพนับถือนะคะนะสาวใหญ่ไฮโซนิดนึงเนี่ยนะคะ คนบุคลิกประมาณแบบนี้นะจะช่วยชี้แนะนะคะ ให้คุณตัดสินใจเรื่องราวอะไรใดๆในที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเองอะนะคะ บางทีแบบง่ายเหมือนดีดนิ้วมือเลยอะนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะ ดวงของชาวมังกรในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย